หยุด
กูจะไม่เก็บให้
มึงเปิดกูกูให้มึงหยุดก่อน
กูจะมาเก็บให้มึงที่
กูจำได้หนุ่มกู
เอ้าทารา
เฮ้ย
สักกลินจะไปไหนนะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
จะมารับเนี่ยแหละ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยคิดถึงคิดถึง
โอ้โห ไม่เจอกันนาน
เออเออไปเจอกันนานเลยนะ
เออ
มึงเป็นไงบ้างเนี่ย
เออ เออเออยังไงแล้วรถเป็นยังไงบ้างรถน่ะ
โอ้โห
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ด้วย เสร็จแล้ว
เออเออเออ
พ่อกับแม่สบายดีนะ
สบายสบาย
มึงเป็นใครวะ
ขอบคุณนะครับ
มึงเป็นใครเนี่ย
เร็วแล้วมัน
ครับ ขอบคุณ
อารับรางวัลด้านหน้าเวทีก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สรุปเป็นใครกันเนี่ยมาเจอร้องไห้
ครับ
ขอบ
ร้องห่มเนี่ย
อ๋อไม่ไม่เป็น
ขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณ
โอ้โห อะไรจะกราบขนาดนั้นฮะ
ผมโขกเลยค่ะ
หายให้สองพันไม่กล้าอันนี้จะกล้าขนาดไหนอ่ะ
โอ้โห ทีวันนั้นมึงให้อีนั่นสามพันไม่เห็นมันกราบมึงเลย
อ๋อฝากที่ฝากไปทำบุญน่ะเหรอ
เออ
เรื่องของเจ้ายังไม่จบ เราไม่อยากจะเล่นกับเจ้า
ไม่ใช่ทำบุญให้คนที่วัดไง
ถูกถูกเอาเรื่องของเราไปไหนแล้วเนี่ย
เอาถึงไหนแล้ว
เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย
เราจำเราไม่ได้เหรอ
ใครใคร
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง
มองหา
ฟังตลอด
ใคร
เอ่อ
ใครเนี่ย ใครใคร
เขินเลยอะ
ลุงพล ลุงพล
เอ้ย ทุกคน
ไม่ใช่
ร้องเต่างอย
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ยอดรัก
จำชื่อกูได้ไหม
ใครเนี่ยนะ
ไก่จ้า
เขาใบให้แล้ว
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
อ๋อ
ใคร
มีมีเขาตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
มาก่อนดังมาก
ดัง
พี่ปูก
เฮ้ย
เฮ้ย
เป้า
พี่เป้า
เออ
ชื่อสายัน เออสกลิน เอ้ยทารา
อะไรเพื่อน
ไม่ใช่สกลินเรียกทารา
กำลังจะไปไหนเนี่ยสักกลิน
เอ้าเราจะมารับทาราเข้าเมืองหลวงนี่ไง
พอดีว่าเราได้รับจดหมายจากเพื่อนก็เลยรีบเก็บข้าวเก็บของเข้ามาในเมืองเลย เพราะว่าเรียนจบพอดี
เอ้าเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
อย่างนั้นดีเลยนะเอางี้
แล้วเพื่อนกำลังจะไปไหน
เดี๋ยวไปเข้าเมืองหลวงพร้อมกันแต่ว่า วันเนี้ยเราจะแวะเยี่ยมน้องที่บ้านก่อน เดี๋ยวไปนอนบ้านเราเช้าค่อยเข้าเมือง
ได้เลยยังไงก็ได้เป็นทหารนะเพื่อน
ตกลงตามนี้นะ ไป
บ้านมันใหญ่มาก
อยู่ตรงไหนอะ
จะไว้เนื้อเชื่อใจ จะพาเพื่อนไป เป็นทหาร
หมู่เลย
เพื่อนจะก้าวหน้ายืนนาน ไปเป็นทหารเมืองหลวง
เออ
ตัวของเราทารา
เออ
จะไปอาสา
เตรียมพร้อมดี
จะเป็นทหาร สันดานฮึ เรื่องทำศึก อย่าห่วง
กี่กิโลนะ
จะเป็นทหาร พันดุ
ใช้ได้
เข้าไปทะลุทะลวง
ไป
ไปเพื่อน
เดี๋ยวพาไปบ้าน รู้จักน้องสาวด้วย
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง และพระอันดับต่อไป.